สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง อะไรวะ A underscore สี่แปด นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะ ไป หาทองสองก้อน แล้วทุกคนก็อยู่ในแมป Dead Rails นะครับ แล้วผมจะเล่นโซโล่เดี่ยวนะครับเป้าหมายผมคือ หาทองสองก้อน ผมจะตัดไปตอนเข้าไปเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงในเกมแล้วครับ ซึ่งผมก็จะเปิดกล่อง ผมเล่นเป็นคลาสนักขุดเหมืองนะครับ ซึ่งนักขุดเหมืองโซโล่กับ คลาส High Roller เจ๋งสุดนะครับ เพราะว่าจะขุดแร่ไปให้ High Roller ขาย ที่จริงแค่นี้ก็พอซื้อปืนละมั้งทุกคน เออ ทุกคน เพราะว่าผมจะซื้อปืนลูกซองนะ เอาไปเผื่อเจอคาร์บอยนะ แค่นี้ก็พอละมั้ง แต่ถ้าคลิปนี้ไม่สำเร็จ ผมก็จะเอาพี่ชายมาโซโล่ด้วยครับ พี่ชายผมเป็น High Roller เนาะ ก็โซโล่กันได้ดีอยู่ โอเค ไปซื้อถ่าน โอ้ ซื้อไม่ได้นี่หว่า ลืมไป เทคนิคของผมนะครับ แปะแผ่นกันกระสุน ชั้นดี แผ่นกันกระสุนชั้นดี แอร์เปิดอยู่ ก็นึกว่าเสียงอะไร อย่าลืมทุกคนไปกดติดตามช่อง อื่นด้วยครับ ผมแนะนำให้ไปติดตามช่อง เอ่อ เอ่อ ไม่รู้อ่ะ อย่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คอมเมนต์เลยแล้วกัน ไม่ต้องบอกชื่อช่องหรอก เพราะว่าจะทิ้งลิงก์ไว้ ทุกคนก็อย่าลืมมากดติดตามคลิปนี้ด้วยนะ ก็เป็นการสนับสนุน โอเค เข้าได้ เข้าได้แต่กูออกไม่ได้ เยี่ยมมาก ไป let's go ผมจะตัดภาพไปตอนถึงหมู่บ้านต่อไปเลยนะ เอ้ย เอ้ย กดดิ เอ้ย ไม่ได้ ทุกคนผมเจอทอง ผมเจอทอง ทุกคนผมเจอทอง เฮ้ย แป๊บเดียวเจอทอง เฮ้ยเจอทองแล้ว เฮ้ย เชี่ยเจอทอง หนึ่งก้อน แค่ก้อนเดียวก็เอาหรอวะ เฮ้ยทุกคนเจอทอง ก้อนบักเอกเลย ก้อนบักเอกเลยทุกคน ก้อนบักเอกเลย เฮ้ย แล้วท้ายคลิปเราจะเอาไปขายนะครับ เพราะว่าเอาแค่ก้อนเดียวนี่แหละท้ายคลิปค่อยค่อยเอาไปขาย เริ่มเกมมาเจอเลยอะทุกคน คนอย่าลืมไปกดติดตาม ช่องเก่าผมด้วยนะ เออลืมไปกูลบทิ้งไปแล้วนี่หว่า โอ้ยเชี่ยจะหมด ผมพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ขอเจอบ้านด้วยเถิดสาธุ สาธุเจ้า ไม่ทานทานทาน เร็วเร็วเร็ว จะมืดแล้วจะมืดแล้วไปไปไป ท้ายคลิปจะเอาไปขายนะครับมาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ใกล้ถึงแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะสั้นกว่าคลิปอื่นนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป dead เดียวนะครับ เอาสนุกสนุกขำๆนะครับ เชี่ยมันมืดกระทูรูจะมาไหมเนี่ย ปีศาจกระทูรูจะมาไหมเนี่ยกระทูรูจะมาไหม โอ้ยเชี่ยคันว่ะ ผมจะตัดภาพไปตอนถึง หมู่บ้านเลยนะ ตัดภาพไม่ได้ขับรถไฟอยู่ อุ้ยตัดภาพไม่ได้ โอเคต้องขับแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้ว ใกล้แล้วทุกคนตรงนั้น ตรงนั้นเอง ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียว คืออะไรวะ แค่ขอให้อย่าเป็นคืนฟ้าผ่าก็พอแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง ร้านขายของ ร้านขายของ มาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ลูกใหญ่ขนาดนี้ได้เป็นทอง น่าได้ราคาดีแหละ สี่สิบเอ็ดบาท ถือว่าดีอยู่นะครับทุกคน ถือว่าดีอยู่ โดยรวมถือว่าดี เอาทุกคนผมร่วง ผมร่วง ผมโดนอะไรอ่ะ เอ้า เอาเช่นเน็ตหลุด โอ้เน็ตหลุด ต่อเน็ตก่อน โอเค ต่อเน็ตเสร็จแล้ว โอ้โห เน็ตหลุดร่วงเลย โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บายบาย เจอครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน Let's go เจอกันคลิปมา เจอกันคลิปหน้า